สวัสดีครับ วันนี้ชวนมาทำ SKT ท่าที่ 7 สมาธิบำบัดท่าที่ 7 นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาหลอดเลือดตีบที่สมองหัวใจ และเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ในการใช้สมาธิบำบัดในเรื่องของการออกกำลังกายทางลมหายใจนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ เวลาหายใจเข้าก็ขยับมือเข้ามาเข้าหากันนะครับ และผ่อนลมออกหายใจทางปาก แล้วก็ยาวๆ แล้วก็แยกมือออกจากกันนะช้าๆนะครับ หายใจเข้าแล้วก็มือเข้าหากัน จะประกบกันนะครับ แล้วผ่อนลมออกทางปาก หายใจยาวๆ ช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมขยับมือเข้าหากันนะครับ เป่าลมออกทางปากยาวๆ นี่ท่าที่สองนะครับ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมยกแขนค่อยช้าๆนะครับ เป่าลมออกทางปากยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ เป่าลมออกทางปากยาวๆ จะทำเหมือนเรากำลังประคองแจกันนะครับ แจกันขึ้นและลงเนาะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกๆ ก็พร้อมยกแขนช้าๆ ตามจังหวะลมหายใจนะครับ ปล่อยลมออกทางปากยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ กันไว้ 1-3 วินะครับ เป่าลมออกทางปากยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ เป่าลมออกทางปากยาวๆ ครับผมก็ทำประมาณ 30 ถึง 40 ครั้งนะครับ ก็จะดีต่อใจ ดีต่อสมอง และดีต่อหลอดเลือดของเรา โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ หรือผู้ที่ฟื้นจากไข้ใหม่ๆนะครับ สามารถทำท่านี้ได้ครับผม